ตำรวจรวบอดีตลูกน้องนายทุนจีนปล่อยเงินกู้นอกระบบ ดอกเบี้ยโหดร้อยละ 2,090 ต่อปี กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง CAB โดยกองบังคับการปราบปรามภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผบชก.ได้สั่งการให้พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บัญชาการกป.พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บัญชาการกป.พันตำรวจเอกเผด็จงามละม่อมผู้กำกับ1บกป.พันตำรวจโทอัครพลมณีวันพันตำรวจโทอลงกตคชแก้ว พันตำรวจโทก่อเกียรติวุฒิจำนง พันตำรวจโทธนศักดิ์สว่างศรี พันตำรวจโทจักรีกันทิยะรองผู้กำกับ1บกป.เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนำโดยพันตำรวจตรีธีรพงษ์ตาบัวตูมสวก1บกป.ว่าที่ร้อยตำรวจเอกธนากรแก่นอินรองสวสอบสวนกก1บกป.ร้อยตำรวจเอกพรหมธาดาหามคำไพรรทรองสวกก1บกป.พร้อมชุดปฏิบัติการกก6บกป.ได้ร่วมกันจับกุมนายวิษณุอายุ 29 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทยาที่ 62 2566 ลงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 คดีหมายเลขดำที่อ623 2564 คดีหมายเลขแดงที่อ515 2564 ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันประกอบกิจการให้สินเชื่อให้ผู้อื่นกู้เงินธุรกิจทวงหนี้ฝ่าฝืนคก18 64 ล1เป็นต่างดะ หาวสถานที่จับกุมบริเวณโกดังในตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัด ชลบุรี พฤติการสืบเนื่องจากเมื่อปี 2564 ได้มีเครือข่ายแก๊งนายทุนชาวจีนและผู้ร่วมขบวนการชาวไทยปล่อยเงินกู้นอกระบบดอกเบี้ยโหดร้อยละ 5.7225% ต่อวันหรือ 2,090% ต่อปีมีผู้เสียหายหลงเชื่อวันละ 1,000 รายพบวงเงินปล่อยกู้มากถึง 3 ล้านบาทต่อวันโดยใช้แอปพลิเคชัน 360 ยืมเงินและยืมเถอะเป็นเครื่องมือหลอกลวงเอาข้อมูลส่วนตัวโดยให้ลูกค้ากรอกประวัติส่วนตัวเลขประจำตัวประชาชนเบอร์โทรไลน์เฟซบุ๊กเลขบัญชีธนาคารพร้อมจัดส่งเอกสารที่ลูกค้าต้องใช้ในการกู้ยืมไปให้ซึ่งแอปดังกล่าวจะล้วงข้อมูลจากโทรศัพท์ของลูกค้าได้ทุกประเภทเพื่อนำไปใช้ในการทวงหนี้จากนั้นจะใช้ข้อมูลส่วนตัวดังกล่าวติดตามทวงเงินจากญาติและเพื่อนร่วมงานของผู้เสียหายเป็นเหตุให้ได้รับความเดือดร้อน ต่อมาเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2564 เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้นำหมายค้นศาลจังหวัดพัทยาเข้าตรวจค้นทลายแก๊งปล่อยเงินกู้ดังกล่าวผลการตรวจค้นพบนายหวังเป่ยชาวจีนอายุ 33 ปีแสดงตนเป็นผู้ดูแลมีพนักงานคนไทยทั้งชายและหญิงรวม 39 คน มีนายวิษณุผู้ต้องหารายนี้รวมอยู่ด้วยพร้อมของกลางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก 39 เครื่องโทรศัพท์มือถือ 39 เครื่องพนักงานทั้งหมดให้การรับว่าทำหน้าที่เป็นแอดมินโดยมีนายหวังเป่ยเป็นหัวหน้าจึงทำการควบคุมตัวแก๊งปล่อยเงินกู้ดังกล่าวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินตามกฎหมาย ต่อมา นายวิษณุหนึ่งในแอดมินของแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบได้ยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวหลังจากได้รับการปล่อยตัวนายวิษณุได้หลบหนีไม่ปฏิบัติตามหมายเรียกของศาลจึงออกหมายจับนายวิษณุผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทยา ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ทำการสืบสวนจนทราบว่านายวิษณุได้หลบหนีมาทำงานอยู่ที่โกดังในตำบลหนองปลายอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจึงได้เข้าจับกุมตัวนายวิษณุจากนั้นจึงได้ควบคุมตัวส่งศาลจังหวัดพัทยาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป